สวัสดีค่ะ พบกับ Thaiware Review นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวการเล่น ไลน์ บน พี ซี ค่ะ หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะคะ ก็อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ ก็เราก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าจะล็อกอินด้วยอีเมลหรือ password นะคะ ที่เราเคยตั้งไว้ในสมาร์ทโฟนนะคะ หรือว่าจะล็อกอินด้วย คิว อาร์ Code ก็ได้ค่ะ ในส่วนของการล็อกอินด้วย คิว อาร์ Code เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำยังไง
อันดับแรกนะคะ เราก็เข้ามาที่แอปพลิเคชัน ไลน์ บนมือถือของเรานะคะ แล้วก็ไปที่เพิ่มเพื่อนค่ะ แล้วก็เลือก คิว อาร์ Code นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ สแกนบนคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็จะขึ้นให้เรากดล็อกอินค่ะ เราก็กดล็อกอินเลย แค่นี้ค่ะ เราก็สามารถล็อกอินด้วย คิว อาร์ Code ได้แล้วค่ะ
พอเราล็อกอินเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้ามาดูในโปรแกรมกันค่ะ ในส่วนแรกนะคะ ก็ ตรงนี้ก็จะเจอโปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็กลุ่มเพื่อนค่ะ แล้วก็เพื่อนคนอื่นๆทั้งหมดนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นประวัติการแชทค่ะ ในส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มเพื่อนค่ะ แล้วก็สังเกตเห็นนะคะว่าจะเพิ่มจาก ไอ ดี ได้อย่างเดียวนะคะ อันนี้คือจะแตกต่างจากบนสมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็สามารถ สร้างกลุ่มได้ค่ะ ตรงนี้เราก็จะใส่รูปนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อกลุ่มนั่นเองนะคะ ตรงนี้เราก็จะเพิ่มสมาชิกเข้าไปนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้กลุ่มมาหนึ่งกลุ่มแล้วนะคะ ที่เราสร้างเมื่อกี้ เราก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของ ไทม์ไลน์ค่ะ ก็จะมีเรื่องราวนะคะ ที่เพื่อนๆของเราเนี่ยได้โพสต์ลงนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปกดไลค์นะคะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นได้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะคะ บนไทม์ไลน์นั่นเองนะคะ ว่ามีเพื่อนคนไหนเข้ามาถูกใจหรือว่าแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะโพสต์ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความนะคะ หรือว่าเป็นสติกเกอร์นะคะ หรือว่าเป็นวิดีโอรูปภาพหรือว่าลิงก์ต่างๆนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เราก็โพสต์เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูในส่วนของการแชทกับเพื่อนบ้างค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถพิมพ์ค้นหาชื่อเพื่อนได้นะคะ เราก็สามารถส่งเป็นข้อความนะคะ หรือว่าสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็จะเป็นไฟล์ต่างๆก็ได้ค่ะ เช่นรูปภาพนะคะ หรือว่า หรือว่าจะเป็นการโทรก็ได้นะคะ ก็ถ้ามีไมค์นะคะ วิดีโอ วิดีโอคอลก็ได้ค่ะ ถ้าเราต้องมีกล้องนั่นเองนะคะ แต่ถ้าในส่วนของการแชร์นะคะ ถ้าเพื่อนส่งมาเป็นสมุดบันทึกมาให้เรานะคะ เราจะไม่สามารถเปิดดูในนี้ได้ค่ะ แต่ว่าในโทรศัพท์ของเราเนี่ยสามารถเปิดดูได้นะคะ แล้วก็ในแถบนี้ค่ะ เราสามารถเพิ่มลบความโปร่งแสงได้ค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ก็ถ้าเราตั้งไว้เป็นแสดงหน้าต่างไว้ข้างบนตลอดนะคะ ลองเปิดดูค่ะ แล้วก็เราเข้าไปหน้าเว็บหรือว่าหน้าไหนนะคะ ก็หน้าต่างการแชทเนี่ยก็จะยังอยู่ที่เดิมนะคะ ก็คือจะไม่หายไปเพราะเราตั้งไว้เมื่อกี้นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็สามารถนะคะเพิ่มเพิ่มเพื่อนเพื่อแชทเป็นกลุ่มก็ได้นะคะตรงนี้ แล้วก็สามารถบันทึก ประวัติการแชทได้ค่ะ ก็จะออกมาเป็นไฟล์ไฟล์ text นะคะ เราลองมาดูไฟล์ที่เราบันทึกนะคะ นี่ค่ะ ก็ จะมีประวัตินะคะ การแชทก็มีเวลานะคะ แล้วก็ แต่ว่าสติกเกอร์ก็จะไม่โชว์นะคะตรงนี้ ในส่วนนี้นะคะ ในส่วนของโปรไฟล์เนี่ย เราก็จะเข้ามาเจอกับหน้าหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็การตั้งค่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ หรือว่าถ้าเราต้องการเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ของเพื่อนนะคะ ก็เราก็สามารถคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็เข้าไปที่หน้าหลักตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือเพื่อนเขาไม่มีการ โพสต์อะไรนั่นเองนะคะ ในส่วนของการตั้งค่าค่ะ เราก็สามารถเปลี่ยนรูปได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้ แต่ว่า status เนี่ยเราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นั่นเองนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับการแจ้งเตือนนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ก็สามารถ เปลี่ยนฟอนต์ได้ค่ะ ในส่วนของเพื่อนนะคะ ก็จะแสดงเพื่อนที่เราบล็อกอยู่นะคะ แล้วก็เพื่อนที่เราซ่อนไว้นั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะคะ ว่าถ้าเราโพสต์อะไรลงไปเนี่ย เราอยากจะ ให้ใครได้เห็นบ้างนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่อยากให้ใครเห็นปุ๊บ เราก็กดซ่อนเลยค่ะ ในส่วนเกี่ยวกับ ไลน์ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบเวอร์ชันนั่นเองนะคะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ พอเราเลิกใช้เนี่ย เราก็ออกจากระบบค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ